เขาจะทักมาและพร้อมชัดเจนกับคุณ เขาคือใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้ก่อนนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะ มีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ หกถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก เดทพลังงานของคนราศีพิจิก คิงถือดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม เจ็ดดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ Justice พลังงานของคนราศีตุลนะคะ เป็นคนที่เวลาใจดีก็ใจดีมากๆ แต่เวลาโหดขึ้นมาก็เด็ดขาดสุดๆเลยนะคะ ยอมหักไม่ยอมงอ มีอีโก้มีทิฐิ มีศักดิ์ศรีในตัวเอง เป็นคนที่ยุติธรรม ชอบอะไรที่ตรงไปตรงมาชัดๆ เคลียร์ๆไม่ชอบเอาเปรียบใคร ไม่ชอบการโดนเอาเปรียบ แต่ชอบการโดน spoil นะคะ ชอบการเอาอกเอาใจ ชอบการพูดดีพูดเพราะ เห็นความสำคัญขาดไม่ได้ เวลาที่ดีกับใครก็ให้ใจสุดๆ เวลาที่เกลียดใครก็เกลียดสุดๆ เช่นกันนะคะ แม้ว่าจะเป็นคนที่ชัดเจนแต่คุณก็ชอบการเซอร์ไพรส์ ชอบอะไรที่เป็นวันพิเศษโอกาสพิเศษ ให้ความพิเศษแก่กันและกันนะคะ หรือว่าอาจจะหมายถึงตอนนี้ ตัวคุณก็มีความลับบางสิ่งบางอย่างที่เก็บไว้ซ่อนไว้ในใจเช่นกัน เป็นคนที่เด็ดขาดนะคะ แต่ก็ไม่ได้พูดทุกสิ่งทุกอย่าง มีความลับเก็บความลับได้เช่นกัน เรามาดูกันก่อนว่าคนที่จะทักหาคุณแล้วก็พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณเขาคือใคร ขอพลังงานของคนที่จะทักมาหาคุณแล้วก็จะชัดเจนกับคุณหน่อยนะคะ สามถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ควีนถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ หนึ่งไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู สองดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม สองเหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุไฟ คนธาตุลม คนธาตุดินมาครบทั้ง 4 ธาตุเลยนะคะ รู้จักกันแล้ว เคยสนิทสนม เคยใช้เวลาร่วมกันนะคะ มีสถานะที่พิเศษต่อกัน รู้สึกดีต่อกัน เป็นคนอ่อนโยน เป็นคนจริงใจ เป็นคนร่าเริงนะคะ แต่ว่ามีบางเรื่องราวที่ทำให้เขาต้องกังวล ทำให้เขาคิด ทำให้เขาตัดสินใจไม่ได้ แล้วอาจจะมีการถอยห่างออกไป เพื่อทบทวนความรู้สึกของตัวเองก็ได้ มีการคิด มีการทบทวนนะคะ คิดวนไปวนมาแล้วช่วงที่มีการคิด มีการตัดสินใจ อาจจะไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน หากว่าคุณเคยสนิทสนมกับใคร เคยรักใคร รู้สึกดีกับใคร แล้วคุณอยากได้ความชัดเจนกับเขา แต่เขายังไม่พร้อมที่จะให้ความชัดเจนกับคุณก่อนหน้านี้ มีการถอยห่างความสัมพันธ์ ลดสถานะความสัมพันธ์ หรือว่าอาจจะมีการนิ่งเงียบ ไม่ได้พูดไม่ได้คุย บางคนก็อาจจะเป็นการเลิกลาต่อกันก็ได้ ไม่ได้พูดไม่ได้คุย ไม่ได้ติดต่อกันมาสักพักแล้ว เขาคนนั้นนั่นเองที่กำลังจะทักมาหาคุณแล้วก็ พร้อมจะชัดเจนกับคุณ คนที่ไม่พร้อมจะชัดเจนก่อนหน้านี้ ตอนนี้พร้อมที่จะชัดเจนแล้ว แล้วกำลังจะทักมาหาคุณนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าเหตุผลอะไรที่คนไม่พร้อมจะชัดเจน กลับกลายเป็นคนที่จะทักมาหาคุณเพื่อขอความชัดเจน หรือว่าพร้อมแล้วที่จะชัดเจนกับคุณ เหตุผลนั้นคืออะไรนะคะ เหตุผลของเขาที่พร้อมจะชัดเจนคืออะไรนะคะ ความห่างไกลความห่างเหินทำให้รู้ใจตัวเอง การนิ่งเงียบนะคะ หันหลังให้กัน พอได้ห่างได้รู้ความรู้สึกของตัวเองว่าความรู้สึกแท้จริงแล้วนะคะ หัวใจของเขาอยู่ที่คุณแล้วนั่นเอง แม้ว่าจะห่างตัวแต่ว่าหัวใจไม่ห่างนะคะ แม้จะหันหลังให้แต่ว่าความรู้สึกที่มีให้ยังยึดติดยังผูกติดผูกพันอยู่กับคุณนั่นเอง เก้าไม้รู้ใจตัวเองแล้วนะคะ ว่าคนที่สำคัญสำหรับเขา คนที่เขาขาดไม่ได้ คนที่เขายึดติดผูกติดเกาะติดไว้ ความรู้สึกของเขาหัวใจของเขาผูกติดไว้ก็คือคุณนั่นเองนะคะ หนึ่งเดียวก็คือคุณเนาะ สำคัญกว่าสิ่งอื่นใด สำคัญกว่าคนอื่นใดๆเลยนะคะ อยากจะชัดเจน อยากจะหยุดพร้อมที่จะชัดเจน ความมั่นคงการตัดสินใจ มีเหตุผลรู้ใจตัวเองนะคะ เสียใจในสิ่งที่ตัดสินใจผิดพลาด เรื่องราวในอดีตจมอยู่กับความเสียใจความเสียดายในสิ่งที่ทำลงไปก่อนหน้านี้ คิดผิดตัดสินใจผิดไม่รู้ใจตัวเองนะคะ แล้วก็สถานการณ์ต่างๆได้เปลี่ยนไป วันเวลานะคะที่เปลี่ยนไปทำให้เขาได้รู้หัวใจตัวเองนั่นเองนะคะ ก่อนหน้านี้หากว่าคุณคบคุณคุยกับใคร คุณอยากได้ความชัดเจนจากเขา แต่เขาไม่พร้อมที่จะให้ความชัดเจนกับคุณ แต่ช่วงเวลาที่ได้รู้จักกันได้เรียนรู้กัน เขาคือคนที่ดีคนหนึ่งอ่อนโยนจริงใจร่าเริงสดใส คุณอยู่กับเขาแล้วคุณรู้สึกดี คุณเป็นคนดุ เขาเป็นคนที่อ่อนโยน เติมเต็มความแข็งกระด้างที่มี ในตัวคุณนะคะ เป็นความแตกต่างที่เติมเต็มกันและกัน เป็นมุมที่อ่อนโยนที่เขาสามารถดึงออกมาได้จากความเกลี้ยกล่อมจากความดุในตัวคุณนะคะ ทำให้คุณอ่อนโยนขึ้น ทำให้คุณรู้ใจตัวเองมากขึ้น แต่ก็กลายเป็นคนที่ทำร้ายความรู้สึกของคุณเช่นกัน ทำให้คุณรัก ทำให้คุณไว้ใจเชื่อใจ ทำให้คุณมีความสุข ทำให้คุณยิ้มได้ แต่กลับกลายเป็นคนที่ถอยห่างออกจากความสัมพันธ์ เพราะความไม่พร้อม ความกลัว ความลังเล ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณไปต่อไม่ได้ มีการหยุดชะงัก มีการชะงักงานเหินห่างออกจากกัน ทำให้คุณเหมือนตายทั้งเป็น เขานั่นเองนะคะที่ตอนนี้รู้ใจตัวเองแล้ว ความไม่พร้อมความไม่ชัดเจนความกลัวก่อนหน้านี้ ได้หายไปแล้วหลังจากที่ความสัมพันธ์มีการนิ่งเงียบ มีการเหินห่างออกจากกัน ไม่ได้พูดไม่ได้คุยกัน ไม่ได้อยู่ในชีวิตของกันและกัน กลายเป็นความชัดเจนที่เกิดขึ้นในความรู้สึกของเขา คุณคือคนที่เด่นชัดขึ้นมา ความรู้สึกที่เด่นชัดขึ้นมาคือความรักความผูกพัน ความสัมพันธ์ การมีกันและกันความรักที่มีให้กับคุณชัดเจนขึ้นมากๆ มากจนรู้ใจตัวเอง มากจนอยากชัดเจน มากจนรู้ว่าเขาขาดคุณไม่ได้ มากจนต้องสมสารกลับมาหาคุณนั่นเอง คนที่ไม่รู้ใจตัวเอง ไม่พร้อมที่จะชัดเจน เขาคือคนที่จะทักมาหาคุณเร็วๆนี้ แล้วก็พร้อมที่จะชัดเจนกับคุณแล้วนะคะ